สวัสดีนะทุกคน หลังจากที่นิกกี้เลิกงานนะตอนดึกๆคุณเขามาไลฟ์ด้วย มาถาม fc ว่าดูหนังเรื่องอะไรดี
อะไรสนุกอะ
ฟอสเป็นคน งานโรงงานปลากระป๋องแห่งหนึ่ง
Dear Ex สวัสดีจ้า
เขามีหน้าที่
Dear Ex เหรอ
กระป๋องที่เปื้อนไป
เกี่ยวกับอะไรอะแองจี้ Dear Ex คิดไม่ออกดูอะไรเดีย Dear Ex สนุกมาก จริงป่ะ Dear Ex เหรอ Ford Ferrari ดูแล้วครับซามูไรสนุกไหมครับ สนุกไหมซามูไรอ่ะ โอ้โหแมนยูเลิกพูดเลยไม่เอาแล้ว อาทิตย์นี้ไม่คุยเรื่องบอลนะครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่คุยเรื่องแมนยูนะครับเครียด ดูหนังดีกว่า Dear Ex เหรอ Dear Ex เป็นหนังเกี่ยวกับอะไรอะ Dear Ex เฮ้ยคุณตูนสวัสดีครับ คุณตูน Dear Ex
หมอทำ
เกี่ยวกับอะไร Dear Ex
พ่อไปเผาไฟบ่ สุมหานพวกมึงมาซาดกู
ป๊อปปี้ยังไงจ๊ะ
Why do you have to be so annoying? Open the notes, Phoebe.
อ๋อ
Stevie will stay.
ไม่ใช่ ผมมาคุยกับเออวันนี้ไปถ่ายรายการมาแล้วก็เด็กๆ Gen Z อ่ะเขาบอกว่า TikTok อ่ะมันต้องชื่อเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ย เขาบอกว่า TikTok อ่ะมันต้องชื่อเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบอ่ะ ลองดูเว้ย นิกกี้ดาราที่กลัวไก่อันนี้คิดเองนะแต่ว่า ลืมไปว่าเราอ่ะแม่งชอบไปจีบคนต่างชาติเนี่ย เดี๋ยวเขาอ่านชื่อเราไม่ได้ปะวะ The X ใน Mac ไม่ใช่ Netflix ลืมไปเปลี่ยนกลับไม่ได้ด้วย ทำไมดีเนี่ย เออทำไมดี สวัสดีครับ ทำไมดีต้องรอหนึ่งอาทิตย์ ชื่อเท่เลยอัน อันไหนดีกว่าระหว่างนิกกี้ณฉัตรกับนิกกี้ดาราที่กลัวไก่ อันไหนดีกว่า อันไหนดีกว่า ไม่รู้เลย เคยเจอที่ไหนน้องดีม นิกกี้ณฉัตรดีกว่า อันเดิมดีกว่า <laughs> เจ็ดวันแล้วกัน อันเก่า อ่ะเจ็ดวัน ฝากกดหัวใจหน่อยได้ไหมครับอันเดิมโอเคฝากกดหัวใจให้นิกกี้ดาราที่กลัวไก่หน่อยได้ไหมครับ ฝากกดหัวใจให้นิกกี้ดาราที่กลัวไก่หน่อย คิดจูตอนแรกอะไรดีวะนิกกี้ดาราที่กลัวไก่ ติดอ่างนิกกี้ดาราปากเบี้ยวนิกกี้ดาราห่วงก้างอะไรเงี้ยแม่งมีเยอะ ชื่อน่ารักเอ้ย เห็นเปล่า ไอ้พวกลุงเด็กๆบอกน่ารักใช่ไหมน้องอะไรเนี่ย กินเกอร์เบลเห็นไหมเห็นไหมไอ้พวกลุงทั้งหลาย พวกพวก พวกลุงไอ้พวกลุงสไมลิ่งไอ้พวกลุงเตย เป็นไงเด็กบอกน่ารัก เป็นไงไอ้บรรดาลุงลุง ต้องปรับตัวนะไอ้บรรดาลุงลุงต้องปรับตัวนะ ไม่งั้นจะแก่นะไอ้อ๋อนิกกี้ณฉัตร is better than <laughs> ไอ้พวกลุงลุงเราต้องปรับตัวนะเราอย่าไปแก่นะไอ้พวกลุงลุงทั้งหลาย เข้าใจป่ะไอ้พวกสามสิบสี่สิบ เออผมไม่คิดอย่างเงี้ย กลัวแบบ ต่างชาติอ่านไม่ออก ผมได้โพสต์ไปในแอปฟ้าแล้วนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับทางเอ่อหาดใหญ่นะครับสงขลาสตูลนะครับแล้วก็อีกหลายจังหวัดนะครับ ไปคอมเมนต์ได้นะครับในเอ่อแอปฟ้านะครับ ไม่ดันฟีด ไม่ดันฟีดนะคืออะไร ไม่ดันฟีดคืออะไรชื่อไทยไม่ดันฟีดอ่ะโอ้ยขอบคุณครับพี่ ชื่อไทยไม่ดันฟีดเหรอ เออต่างชาติหาไม่เจอเจ็ดวันพี่เจ็ดวัน มันไม่แจ้งเตือน เจ็ดวันพี่เดี๋ยวเจ็ดวันเดี๋ยวกลับมาใหม่ ไม่กลัวงูกลัวไก่ ตกลงดูเรื่องอะไรดี Netflix จะดูหนังอะไรดีหนังโรแมนติกดีวะ ดูอะไร เอฟ ซี ช่วยคิดหน่อยดูอะไรดีระหว่าง แฟรงเกนสไตน์ก็ดูครั้งดูไม่จบเลย
You need to learn to
เอฟ ซี ช่วยคิดหน่อยนะครับระหว่างเรื่อง
희수가
As You Stood By อ่ะ
희수가
As You Stood By มีใครเคยดูยัง As You Stood By
그러다 유수
มีใครเคยดูยังอ่ะ As You Stood By อ่ะสนุกไหม
고 맙 스러운 일들 맛보 면서 희수가 자꾸 안 좋은 생각을 하더라고요.
As You Stood By
걱정돼서 집에 씨씨티비까지 달았는데 은수 씨 앞에서 나쁜 모습까지 보이 고.
หรือซามูไรสนุกไหมซามูไร ซามูไรสนุกป่ะ
은수 씨.
มันจัดเลยเหรอ จริงป่ะ
แปด
โอเคถ้าซามูไรมันเดี๋ยวผมจะดูซามูไรละชัวร์นะ
หก
มันชัวร์นะ
ห้า สี่
อ๋อดูจากน้ำท่วมสวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้นะพี่นะ
หนึ่ง
อะไรจ้าชิเคน พี่ไม่ได้ออกวันนี้ดิเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ทำงานเลย
แล้วเราจะรอพบทุกท่านที่โตเกียว
ไปเยี่ยมพ่อด้วยพรุ่งนี้ไปเยี่ยมพ่อตอนเช้า
แล้วเราจะรอพบกับทุกท่าน ที่ที่เอโดหายไปในวันหน้า
ได้ครับ เอฟ ซี เจอกันนะครับ
แล้ววันนี้นะทุกคน เราคิดว่าน่าจะเป็นงานที่คุณเขาไปถ่ายกับนุ่นนะทุกคน ช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยหน่อย
ทายของหลังกำแพงนุ่นมีอะไรครับ
หนูมีลิปสติกหนึ่งแท่ง
พี่มีลูกแมวหนึ่งตัว
หนูเชื่อพี่ได้ไหม
เอาถ้าลิปสติกหนึ่งแท่งไหนหนูลองเคาะลิปสติกสิ นิ้วมึงอันนั้นอ่ะ อ่าหนูจะให้พี่ทำอะไร
กัดหางแมวสิ อะไรเสียงมึง
อ่า ไหนหนูลองอ่า ทาลิปสติกสิ
ตาแล้ว
อ่าหนูให้พี่ทำอะไร
ปล่อยให้แมวเดิน ก็ไม่ใช่อยู่ดี หนูว่าพี่อ่ะเดิน มึงทำยี่อะไร นิกกี้ มึงทำอะไรอ่ะ ฮะ
ส่วนอันนี้คือวันก่อนนะทุกคน คุณเขาแวะไปหาเนล่าแล้วก็พาไปหาหมอ เพราะว่าน้องไม่สบายนะทุกคน แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าน้องเป็นอะไร เพราะว่าวันนั้นที่กลับจากไปหาน้องมา คุณเขามาไลฟ์ด้วย คุณเขาก็ไม่ได้บอกนะทุกคนว่าไนล่าป่วยเป็นอะไร ส่วนอันนี้ก็คือย้อนไปตอนที่คุณเขาอะไปถ่ายคลิปกับรถถังนะทุกคน
จะไป สู่ต่อ
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย